สิ่งที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยนะครับสำนวนนี้ท่านเคยได้ยินไหมครับ เคยได้ยินไหม เคยสำนวนนี้เลยหรือใกล้เคียงจากสำนวนนี้ ใกล้เคียงนะครับสิ่งที่ท่านเคยได้ยินมาเนี่ยนะครับมันคือคำว่ารู้เขารู้เรารบร้อยครั้ง จากเรื่อง เดี๋ยว ฝั่งนู้นซุนวูฝั่งนี้ผู้ชนะ10ทิศ มันอาจจะมีทิศหนึ่งไปรบกับซุนวูหรือเปล่า สามก๊กสามก๊กสามก๊กนะสามก๊ก นะครับใน อดีตการผมเข้าใจแล้วก็ได้ยินคำว่ารู้เขารู้เรารบร้อยครั้งชนะร้อยครั้งมาตลอดวันหนึ่งไปเจอกับอาจารย์คนที่แปลวรรณกรรมเรื่องสามก๊กเนี่ยนะครับท่านอายุมากแล้วนะครับ 70-80 ท่านบอกว่าจริงๆแล้วไอ้ท่อนเนี้ยที่นักปราชญ์ท่านนั้นเนี่ยเขาเขียนไว้เนี่ย ต้องการจะสื่อถึงคนอ่านจริงๆเนี่ยเมื่อแปลเป็นไทยแล้วข้อความที่ถูกต้องมันจะมีบริบทหรือความหมายคือบรรทัดนี้รู้เรารู้เขา รบร้อยครั้งมิแพ้หรือมิพ่ายในการแปล มันก็เหมือนกันเนี่ยอาจารย์ไม่เหมือนครับ ผมก็เป็นคนตั้งคำถามว่าความแตกต่างอยู่ตรงไหนอยู่2จุดด้วยกันจุดแรกคือบรรทัดบน รู้เขาก็รู้เรารู้เราก็รู้เขาสองบรรทัดนี้ต่างกันตรงที่ว่าให้เริ่มจากการรู้ เราก่อน รู้ตัวเองก่อนรู้จักตัวเองก่อนรู้จักนิสัยตัวเองก่อนรู้จักความชอบตัวเองก่อนรู้จักกระบอกความอดทนของตัวเองก่อนรู้จักความชอบของตัวเองก่อน เราไม่ได้ชอบคนทุกคนในโลกจริงไม่จริง มันจะมีคนบางประเภทที่เราไม่ชอบแล้วคนบางประเภทที่เราไม่ชอบบางคนไม่คุยแต่บางคนไม่ชอบแต่ก็คุยทำไมถึงคุยรักษาน้ำใจ ก็คุยไปงั้นแหละ แต่บางคนคุยทำไมไร้สาระ นี่คือความแตกต่างบรรทัดที่2ครับรบร้อยครั้งมิแพ้หรือมิพ่ายหมายความว่าการรบทุกครั้งจำเป็นต้องชนะไหมครับ ถ้าท่านคิดว่าการรบทุกครั้งต้องชนะในการรบครั้งนั้นมันจะมีคน แพ้ เพราะฉะนั้นในทุกๆครั้งนะครับเราเคยได้ยินคำว่า win-win ไหม win-win negotiation การเจรจาต่อรองแบบชนะชนะ นั่นแหละคือเจตนาที่เขาจะบอกว่ามันอาจจะไม่ได้แปลว่าชนะคนหนึ่งแพ้คนหนึ่งบางคนบอกว่าเฮ้ยต่อรองฝ่ายจัดซื้อไปอบรมมาเลยเวลาเราต่อรองใครเราจะได้ผลประโยชน์ให้มากที่สุดคำว่ามากที่สุดถ้าเกิดท่านนึกไม่ออกให้ท่านนึกถึงเค้กก้อนหนึ่ง ถ้าท่านอยากได้เค้กก้อนชิ้นที่ใหญ่ที่สุดใหญ่ที่สุด มันจะเหลือจำนวนเค้กในก้อนนั้นที่น้อย ดังนั้นประโยคบรรทัดล่างเพื่อจะบอกกับนักขายในการอบรมนักขายว่าในการคุยหรือการขายแต่ละครั้งไม่ได้แปลว่าเราเอาแต่ยอดเอาแต่ได้รบร้อยครั้งมิแพ้แปลว่ามันอาจจะไม่มีใครชนะก็ได้ แต่อย่างน้อยๆมันก็ไม่มีใครแพ้ได้ประโยชน์ร่วมกัน คนที่เราคุยด้วยบางคนนะครับมีไหมครับไม่สนใจเรื่องผลิตภัณฑ์นะ สนใจแผนนะ อ๋อตรงๆน้อง นี่ไม่ใช่บริษัทแรก พี่โดนมาเยอะเจ็บมาเยอะ ขอชัดๆคำถามแนวนี้พอระบุได้ชัดเจนไหมครับว่าเราควรจะคุยกับเขาในแบบไหน แต่ถ้าเราบอกว่า step by step ค่ะเป็นขั้นเป็นตอนกลับไปคุยเรื่องแบบตอนต้นใหม่ ลูกค้าคนนี้อาจจะเป็นกระทิงก็ได้นะครับที่ต้องการความชัดเจนทิ้งไพ่มาแล้วว่าต้องการแบบนี้ นะครับเปลี่ยนโหมดเลยปั๊บเอาชัดๆจัดให้ แต่พวกเราส่วนใหญ่ก็อยากรู้อยู่แล้วใช่ไหมครับว่าคนที่คุยด้วยเนี่ยเขาเป็นคนกลุ่มไหนไทป์ไหน รูปแบบไหนมองหน้าปุ๊บไม่รู้นะครับ คุยกับเขา มันจึงเป็นเสน่ห์สำหรับบางคนครับเฮ้ยไม่ขายเก่งวะ เฮ้ยมันสุดยอดเลยวะยอดพุ่ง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 เลยโปรแกรมอะไรได้หมดอะ เพราะเขาไม่ได้ตั้งหน้าตั้งตาขายจริงปะ ขายครับไม่ได้นะคุยเรื่องนู้นคุยเรื่องนี้บางทีคุยเนี่ยไม่ได้แปลว่าเบี่ยงความสนใจนะครับแต่คุยเพราะว่าศึกษาตัวคน อ๋อสไตล์นี้อ๋อตอนนี้ครอบครัวอ๋อมีลูกอ๋อแต่คุณพ่อไม่อยู่แล้วเก็บข้อมูลติ๊ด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 เวลาพูดคุยเขามันจะโดนใจคนบางคนที่ไม่เหมือนกันชุดข้อมูลของลูกค้า A กับชุดข้อมูลของลูกค้า B การเตรียมข้อมูลไม่เหมือนกันที่ผ่านมา A B C มายังไงขายเหมือนกันหมดพูดเหมือนกันหมดบางประโยคโดนใจเขาแต่ไม่โดนใจคนนี้ สิ่งที่พวกเราต้องการคือพูด10คนโดนใจมา10คนซึ่งมันแน่นอนอยู่แล้วครับมันไม่ใช่การพูดแบบเดียวกันดังนั้นเวลาที่ท่านจะพูดนะครับพูดในสิ่งที่เราอยากพูด นั่นคือเมื่อก่อนที่ท่านทำแต่ต่อจากนี้ไปครับถ้าเกิดท่านปรับเปลี่ยนใหม่พูดในสิ่งที่เขาอยากฟังการสนทนามันอาจจะนานขึ้นก็ได้ เขาอาจจะไม่ต้องหาวิธีการผลักจากเราว่าจะวางสายยังไงดี นะครับสิ่งที่พวกเราต้องการคือคุยนิดๆหน่อยๆแล้วนัดวันเราให้ได้อะ พี่ว่างวันไหนโอ้โหพี่ไม่ว่างเลยอธิบายให้ผมหน่อยดิมันคืออะไรอะ อยากได้ใจจะขาดแบบนี้แต่ส่วนใหญ่คือโทรมานี่คือถอนหายใจกัน มีอะไรเหรอ แล้วเลือกได้ก็ไม่รับ นั้นถ้าบรรยากาศเหล่านั้นเกิดขึ้นแปลว่าเราอยู่ในบรรทัดบน เราอยากพูดในสิ่งที่เราอยากพูดเราไม่ได้พูดในสิ่งที่เขาอยากฟังนะครับนั้นในมุมมองต่อมาถ้าเกิดท่านเจอคนผู้มุ่งหวังของท่าน prospect ของท่านเป็นกระทิง ช่วยกันหน่อยนะครับเพื่อให้พวกเรานั้นได้ไปต่อกันอย่างชัดเจน กระทิง เรารู้ได้ไงเป็นกระทิง อย่างที่บอกตอนต้นชัดเจนตรงไปตรงมาผลิตภัณฑ์ทำยังไงได้ยังไงกี่กระปุกกี่ขวด คือคนพวกนี้เอาจริงๆเลยนะในห้องนี้เลยนะท่านชอบลูกค้าแบบนี้ไหม ชอบไหม เหตุผลในความชอบคือ ตรงไปตรงมาชัดเจน ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บรับโชค จบไม่เยินเยอะปิดจ็อบ แต่บางคนไม่ชอบ มีไหมคนที่ไม่ชอบแบบนี้ มีที่ไม่ชอบกระทิงเพราะ มันดูดุๆหน่อย มันดูแบบตรงไปตรงมามันดูแบบนักเลงนักเลงดูมีอิทธิพลแล้วเวลาคุยด้วยความรู้สึกเราคุยกับกระทิงมันจะแบบ เครียดอะ มันเร่งอะมันเร็วอะใครที่ไม่ชอบความกดดันในการทำงานมักจะไม่ค่อยชอบเจอเคสนี้ นะครับหนีได้ไหม หลีกได้ไหม ได้ไม่มีใครบังคับเพราะนี่คือธุรกิจที่อิสระจริงๆแต่ถ้าเราจะเป็นผู้นำที่เก่งขึ้นเก่งขึ้นหนีทำไม คนกลุ่มนี้ซื้อยากหรือซื้อง่ายครับ ถูกต้อง ตอบตรงๆในสิ่งที่เขาอยากรู้กลุ่มนี้ซื้อง่ายอย่าลืมนะครับใจถึง เอาเลยลองดูมันจะมีคำพูดบางอย่างถ้าไม่ดีนะมึง นี่แหละที่กังวลกัน จริงวะแต่ประโยคนี้ถ้ากระทิงพูดกระทิงจะพูดในลักษณะไหนครับ จริงจังขนาดนั้นไหม จริงจังนะเขาจริงจังนะเขาจริงจังนะแต่ถามว่าเอาตายไหม ก็พูดเองนะพูดเองนะพูดเองนะ ครับเพราะฉะนั้นนักขายเก่งๆเลยปุ๊บไม่มีปัญหาตามนี้เลยแต่อีกส่วนหนึ่งพี่ต้องมีวินัยตัวเองด้วยนะ มีอยู่กับตัวขนาดนี้แล้วเนี่ยมันได้ผลแน่นอน แต่แอลกอฮอล์นะพี่นะการพักผ่อนนะผมช่วยพี่ได้ครึ่งหนึ่งที่เหลือพี่ต้องช่วยตัวเองนะรับรองชัวร์ 100% ชัดเจนเห็นผล คือถ้ามันเป็นอะไรขึ้นมาก็ที่เหลือก็พี่แล้วแหละ ของเขาดีที่เหลือพี่แล้วแหละ ท่านจะคุยกับหนู รู้ได้ไงเป็นหนูครับ ใครก็ตามที่คุยเรื่องผลิตภัณฑ์สินค้าแต่เป็นคนขี้เกียจคุยอ่ะท่านก็จะรู้สึกว่าหนูเนี่ยรำคาญเยอะถามเยอะหนูครับเวลาคุยกับคนที่เขามาแนะนำผลิตภัณฑ์จริงๆเนี่ยในฐานะท่านเป็นลูกค้านะครับในฐานะท่านเป็นลูกค้าทุกรูปแบบธุรกิจหนูถามเยอะๆหนูต้องการอะไรครับ ความ มั่นใจ แน่นะดีนะสิ่งที่เขาเลือกและตัดสินใจมันดีที่สุดแล้วใช่ไหมมีตัวอื่นอีกป้ามันโอเคนะตัดสินใจไม่ผิดใช่ไหมก็มึงถามเมื่อกี้มึงถามอีกแล้วเหรอ ก็อยากรู้อ่ะมันก็เป็นยังไงอ่ะ หนูแบบนี้ถ้าเกิดท่านเป็นกระทิงเจอหนูแบบนี้ท่านจะรู้สึกว่ารำคาญเหมือนกัน แต่ถ้าเกิดหนูมาเจอคนที่ขายเป็นกระทิงหนูก็จะทำไม กลัวกังวล นะครับอยากจะปิดเคสให้เร็วที่สุดเพราะการซื้อมีอยู่2กรณีเท่านั้นครับ ซื้อเพราะอยากได้กับซื้อเพราะ เกรงใจรำคาญรำคาญคงไม่ใช่รำคาญคงเป็นกระทิงอะถ้าจะซื้อนะครับแต่เกรงใจแล้วให้มันจบๆไปไม่ชอบบรรยากาศนั้นบังคับพูดแรงๆไม่ชอบ ก็ไม่กินไง สภาพมันเป็นอย่างเงี้ย ก็ไม่รู้นี่ ก็ไม่มีใครแนะนำอันนี้เป็นสิ่งในใจนะแต่ความรู้สึกคือแบบโหแต่คนพูดนี่คือปรารถนาดีไงอยากอัปเกรดเธอให้ดีขึ้น ทรงอย่างเงี้ยทรงอย่างเงี้ยโอ้โหดูดิดูคอยดูนะถ้าเกิดเธอผอมขึ้นมานะปุ๊บหน้าเชิดเลยเชิดขนานกับท้องฟ้าได้เลยอะนะครับ ยกยอปอปะหนูนี่คือแบบมาเลยจินตนาการจินมาเลยเห็นมาเลยหนูโอ้ยโอเคจริงนะชัวร์ นี่นะเมื่อก่อนเนี่ยพี่ก็ไม่เชื่อมันมีคนนึงป้าสมศรีใช้ตัวนี้เหมือนเธอเลยเจอหนูแบบนี้หนูสะสมเลยเหรอโอเค สิ่งที่เขาต้องการคือท่านจะต้องพูดให้เขาเกิดความมั่นใจ แต่ถ้าเป็นกระทิงคือพูดให้เขาเกิดความรู้สึกที่ชัดเจนตรงไปตรงมาอย่าเยอะอย่าอ้อมค้อมถ้าจะคุยกับอินซีอินซีต้องการคนที่คุยเรื่องผลิตภัณฑ์คุยเรื่องสินค้าคุยเรื่องแผนการตลาดต้องการคนคุยแบบไหนครับอินซี พูดให้เข้าใจอะ และเป็นกลุ่มเดียวใน4กลุ่มนะครับที่เวลาตอบอะไรมาแล้วเนี่ยวิทยากรเนี่ยต้องฟังคำตอบของอินซีให้ดีเพราะมันเป็นคำตอบแบบปัจเจกมาก คือมันต้องเข้าใจอ่ะมันไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะ คือ ถามเราต้องตอบได้ด้วยนะ แล้วท่านจะรู้ได้ไงครับนี่คือกลุ่มพวกอินซีคำถามเขาจะเยอะนะอินซีอ่ะไม่น้อยนะครับอินซีแต่คำถามของอินซีส่วนใหญ่เป็นคำถามเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับ ถ้า สมมุติว่า แล้วถ้า โอ้มันคุยกับคุณเรื่องนี้ก่อนเถอะไปนู่นแล้วเหรอตามไม่ทันนะเนี่ยแล้วถ้าแล้วคำถามเขาจะแบบไขว้ไปไขว้มาหัวเขาคิดตลอดอะนะครับเดี๋ยวเรื่องผลิตภัณฑ์เดี๋ยวไปเรื่องแผนไปเรื่องโปรกลับมาผลิตภัณฑ์ นะครับเอาเป็นช่วงๆดีไหมคะ ถ้าเกิดท่านเจอหมีที่คุยอยู่ปุ๊บหมีรู้สึกว่าเอาเป็นส่วนๆดีไหมคะอินซีก็จะเหมือนมีความรู้สึกว่าเขาถูกตีกรอบจินตนาการของเขาก็กูอยากรู้อ่ะ มันก็จะเขาอยู่ในโหมดที่ อธิบายไม่รู้เรื่องวะ งงวะ มีเว็บไหม มีเอกสารไหม เดี๋ยวมาเอง อินซีไม่ซื้อสินค้าไม่ตอบตกลงแปลว่าอินซีไม่ซื้อใช่หรือไม่ ไม่ใช่นะ อินซีกลับไปคิดจริงๆนะ แล้วถ้ากลับไปคิดแล้วตกผลึกได้ว่าอินซีจะซื้อไม่ต้องโทรมาตาม อินซีโทรหาเองจะเอา แล้วถ้าของหมดนะ จี๊ดเลย เมื่อไหร่ ยังไงนะครับมีการซื้อชดเชยด้วยนะครับเอามา double ด้วยบางทีถ้าสินค้าบางประเภทเป็นของที่ limited edition หายากสาขานี้ไม่มีสาขานี้มีเช็ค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 เดี๋ยวบินไปซื้อ บินไปซื้อ นั้นกลุ่มนี้จึงเป็นกลุ่มคนที่ซื้อยากหรือซื้อง่ายครับอินซี ส่วนหนึ่งมีอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้องจริงไหมนะครับถ้าเป็นสินค้าที่เขาอยากได้อยู่แล้วนะครับแล้วมาปุ๊บทำให้เขาเห็นว่ามันสำคัญกับเขาคำแบบไหนที่อินซีชอบครับ ใหม่ล่าสุด รุ่นใหม่ไม่เหมือนใคร แตกต่าง ที่สุด อะไรที่มันดูแบบ limited เนี่ยทางของเขาโอเคนะครับคุยกับหมีอยากได้แบบไหนครับหมีชอบภาษาแบบไหนครับ เน้นชัดเจนรายละเอียดรู้ได้ไงครับลูกค้าคนนี้เราคุยกันเป็นหมีประเภทหยิบขวดมาถามหยิบขวดมาถาม ใครเคยเจอที่เราไปคุยเรื่องผลิตภัณฑ์ถามแม้กระทั่งวัตถุดิบเอามาจากไหน เคยไหม ทำที่ไหน ใครทำ เอาแบบซาดิสเลยนะทำยังไง จนเราอยากจะตอบใจจะขาดว่า อ๋อกูไม่รู้เลยเหรอครับ แต่มันตอบไม่ได้ใช่ไหม ครับคือลักษณะนี้อย่าเลือกโหมดความเป็นธรรมชาติของตัวเองคือน่ารำคาญน่ะเข้าใจเขาครับ อ๋อเขาต้องการข้อมูลประกอบเพื่อเอาไปใช้ในอะไรครับ อย่าเหนื่อยอย่าเพลียที่จะพูดให้เขาไปเลยแน่แปลว่าจริตของเขาทางของเขามาอย่างนี้แน่เขาต้องใช้ประกอบในการตัดสินใจจัดเต็มให้เขาอย่างสะสม นะครับและเวลาเขาตัดสินใจแล้วถ้าเขาตัดสินใจจะเดินหน้าไว้ใจหมีได้เลยครับเขาคิดแล้วนั้นในกลุ่มคนเหล่านี้ลูกค้าเวลาซื้อเพราะว่า เราพูดดีพูดรู้เรื่องแต่บางคนซื้อเพราะเราพูดไม่รู้เรื่องก็มี เกรงใจ แต่แบบหลังผมไม่แนะนำเพราะอะไรครับมันจะเป็นครั้งเดียวแล้ว จบหายไปนั้นในมุมมองของเราเนี่ยนะครับมันจะมีคำอยู่2คำที่เวลาเราอธิบายนะครับเราอาจจะใช้เวลาจากนี้ประมาณ5นาทีกับคำ2คำนี้นะครับคือคำว่า feature กับ benefit โอ้ภาษาอังกฤษอย่าไป ใช้ให้มันเยอะมันยากเอาภาษาไทยดีกว่าครับถ้าเราใช้คำว่า feature กับ benefit เนี่ยให้นึกถึงคำแรกก่อน คุณลักษณะแปลไทยเป็นไทย คุณน่ะมีลักษณะยังไง ลักษณะลักษณะลักษณะ คำว่าคุณประโยชน์หมายถึงคุณน่ะ มีประโยชน์ยังไงเช่น แก้วน้ำมีหูจับอีหูจับนี่เป็นอะไรครับคุณลักษณะหรือคุณประโยชน์ ลักษณะ หูจับและประโยชน์ที่ได้จากหูนี่คืออะไรครับ ดื่มง่าย ของร้อนไม่ร้อนมือ ฮะแปลว่ามันต้องมีประโยชน์จากหูจับนะครับ ไมโครโฟน คุณลักษณะคือ มีด้านมีก้านยาวๆ และประโยชน์ที่ได้จากตรงนี้คือจับง่ายจับสะดวกโอเคผมเจอโบรชัวร์ของพวกเรานะครับ นี่ฟริง ถ้าเป็นแฟนพันธุ์แท้3วิเนี่ยนะครับผลิตภัณฑ์อะไรครับ โอ้วิเดียวก็ได้แล้วของพวกนี้ผมอ่านประโยคหนึ่งให้ท่านฟังครับผลิตภัณฑ์ whitening เพื่อผิวขาวกระจ่างใสอย่างล้ำลึกระดับยีน ประโยคนี้ทุกคนเคยได้ยินมาแล้วในชีวิตใช่หรือไม่ ทุกคนเข้าใจเลยใช่หรือไม่ในครั้งแรก ระดับยีนเป็นคุณลักษณะหรือคุณประโยชน์ ลักษณะมันเข้าไปในระดับยีนแต่สิ่งที่เราต้องช่วยเขาคือและประโยชน์ที่ได้จากการที่มันเข้าไปในระดับยีน คืออะไร ท่านเดินไปในร้านโทรศัพท์ พี่รุ่นนี้ทำอะไรได้บ้างอ๋อรุ่นนี้โทรเข้าโทรออกค่ะ คือบางอย่างไม่ต้องพูดก็ได้ รุ่นนี้โทรเข้าโทรออกค่ะ เมม64กิกค่ะกล้อง16ล้านค่ะกล้อง16ล้านเป็นคุณลักษณะหรือคุณประโยชน์ คุณลักษณะมัน16ล้านประโยชน์ที่ได้จาก16ล้านคือ มันจะชัดก็ต่อเมื่อปริ้น ภาพใหญ่ๆไม่แตก แต่เวลาคนขายก็ต้องไป16ล้านค่ะโน่นนี่นั่น ต่อจากนี้ไปครับไม่ว่าจะมีผลิตภัณฑ์อะไรเกิดขึ้นเขาส่งมาฝ่ายการตลาดจัดมาปุ๊บ ทำอะไรเราไม่ได้แล้ว เมื่อก่อนเราไม่รู้เดี๋ยวนี้เรารู้แล้วนะครับสิ่งที่ท่านจะต้องทำหลังจากวันนี้ไปนะครับท่านก็เอาสินค้าที่เรามีอยู่นะครับแล้วก็พลิกดูข้างซ้ายข้างขวาดูหน้าดูหลังดูผลิตภัณฑ์ดูขวดแล้วแปลงจากสิ่งที่เราเรียกมันว่าคุณลักษณะให้เป็นคุณประโยชน์เพื่อการขายที่ง่ายและหลังจากนั้นวิเคราะห์คนที่เราคุยด้วยนะครับคนบางคนไม่ชอบอะไรเยอะๆคนบางคนชอบอะไรที่คุยกันแบบสบายหูสบายตาสบายใจค่อยๆฟังสนุกสนานเป็นกันเอง เพราะบางคนนั้นเจอคำที่แรงก็ไม่ไหวเพราะกลุ่มของพวกเขาอ่อนแอรังแกง่าย อย่าไปทำอะไรเขาเยอะนะครับท้ายที่สุดแล้วในกลุ่มคำสองคำนี้ที่พวกเราได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับ ต่อจากนี้คำพูดฝั่งที่เราเป็นคำต้องห้ามไม่แนะนำให้พูดหรือคำบางคำที่เราบอกว่าเฮ้ยไม่ได้มันเป็นไปไม่ได้ยากมากทำเนี่ย คำฝั่งนี้เนี่ยสำหรับบางคนเนี่ยนะครับอย่างสุ่มๆมา1 2 3เนี่ยไปคุยกับกระทิงเนี่ยกระทิงขึ้นเลย นะครับเพราะมันเป็นกลุ่มคำบางอย่างที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ชอบมันไม่ใช่นะครับมันเกินอำนาจหรือใช้ศัพท์เทคนิคศัพท์คำย่อ เราเข้าไปห้องนู้นห้องนี้มาเราเทรนมาอบรมมาเราก็ใช้ศัพท์คำนั้นติดตัวแล้วเวลาคุยกับบางคนเขาไม่เข้าใจ นะครับระดับยีนบางคนนี่ไม่เข้าใจจริงๆระดับยีนคืออะไร นะครับ ก็กางเกงอะค่ะสวยเลยนะครับระดับนี้เลยนะครับโอเคนะพูดทับศัพท์ไม่ทราบพูดว่าอวดอย่างเงี้ยฝั่งเนี้ยฝั่งกากบาท ไม่แนะนำแต่ถ้าเป็นฝั่งนู้นเนี่ยนะครับยังไงก็เป็นคำที่พวกเราใช้กันอยู่แล้วเช่นคำว่ารับประกันมั่นใจได้เลยทันสมัยชัวร์ แสดงถึงความมั่นใจเนี่ยนะครับท่านไหนที่บันทึกหรือถ่ายไปเนี่ยก็ลองไปขยายดูแล้วก็แบ่งปันกันดูนะครับในมุมมองของการแลกเปลี่ยนนะครับแล้วก็สุดท้ายแล้วในมุมมองของผมนะครับกับคลาสผู้นำ4ทิศแล้วเนี่ยไม่มีใครดีที่สุดหรอกนะครับแต่มันจะดีได้และเป็นได้ยิ่งขึ้นคือท่านต้องเอาจุดเด่นของตัวเองเนี่ยนะครับแล้วก็ไปดูว่าเราคุยกับใคร ถ้าเราคุยกับเขาเราพูดในสิ่งที่เราอยากพูดที่ผ่านมามันอาจจะเกิดความล้มเหลวบ้างครับไม่เข้าใจกันหงุดหงิดหนีได้หนีต่อจากนี้พูดในสิ่งที่เขาอยากฟังเป็นมุมมองที่เขารู้สึกว่าเฮ้ยมันโอเคนะมันไม่เยินเยอะมันเข้าใจง่ายมันอาจจะสร้างโอกาสดีๆให้เราประสบความสำเร็จก็ได้นะครับและในครั้งต่อไปเนี่ยเราอาจจะมาคุยกันต่อครับว่าแล้วในการคุยแต่ละครั้งเรื่องของสินค้าเรื่องของแบรนด์เรื่องของตราสินค้าอย่างเงี้ยมันจะมาช่วยอย่างไรทำไมต้อง Giffarine แล้วเวลาที่มีพรีเซนเตอร์ออกมาทำไมต้องเป็นคนนี้แล้วเวลาที่เราแข่งกันไอ้คำว่าแบรนด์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 ที่ไม่ใช่ซุปไก่สกัดเนี่ย มันช่วยอะไรเราได้ไหมซึ่งไม่ต้องเรียนการตลาดก็สามารถเข้าใจกันได้แล้วในครั้งหน้าเราจะได้พบกันอีกทีหนึ่งนะครับขอให้เราประสบความสำเร็จในทุกๆกรณีทุกๆเคสที่เรามีโอกาสเจอปรบมือเป็นกำลังใจกับเราทุกคนครับ